You say อะไรนะ
ลูกกันนะ
รู้กันนะ
เอาไหม
รู้ได้ไงวะ
เอ๊ะ
เขารู้กันนะ
ลูกกันนะ
รู้กัน
ลูกกัน
รู้กันนะ
ลูกกันนะ
เนี่ยเขามาอยู่พักเนี่ยเขาเริ่มฟังภาษาไทยรู้เรื่องแล้ว
นินทาไม่ได้แล้วปกติปูชอบนินทาตอนนี้ปูนินทาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เอ๊ะ
นินทา Korea say อะไรนะฮะทวิตตำเออปูเนี่ยทวิตตำ
ติดตาม
you อะ
No. ปู no.
Every day every night You know นี่ทิปตำ
No.
you every day every night
กูเหรอ
เออ
มึงด้วย
โฟกัสอะทิปตำ you every day every night
You know I I I'm every day ติดตาม you.
มึงไม่รู้ มึงแค่ไม่รู้ แค่นั้นเอง
เอาดินทาคุณอะ
เขาเมามึง
กามินพาโบ
You too.
เออ
Ah, sorry.
ยังเหลือสามลายนะคะกดตะกร้าได้นะ
Sorry.
มีเคโรโลนะคะ ชินามอนนะคะ แล้วก็แบดแบดนะคะ
เหลือสามลายอ่าพมพมพูริน finish พมพมพูริน finish. Oh my god.
พันบ้านแล้วนะคะ
โอ้
เย้
สามพันบ้านแล้วนะคะ โอ้โหสุดยอดเหลืออีกสามลายเท่านั้นนะคะ ใครยังไม่ได้กดรีบกดเลยเนาะ ก่อนที่มันจะขึ้นห้างถ้าขึ้นห้างคงไม่ได้ราคานี้แล้วนะจ๊ะบอกไว้เลย
여러분 아, 저, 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 아.
เพื่อนๆใครอยากได้ส่วนลดอีกไหมอ่ะพี่ปูขอให้ ใครยังอยากได้อยู่ไหมคะ เขียน
ราคาหนึ่งกล่อง
เขียนสำหรับราคาหนึ่งกล่องนะใครอยากได้ส่วนลดอีก พิมพ์ชามินชามินชามินให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ปูขอโค้ด TikTok ให้อีกนะคะ
ขอให้ได้
한 가지 다 품절이구나.
เอาแล้ว
พี่ปูเป็นใคร
พี่ปูพี่บอก
onsite ค่ะ onsite
เจ๊ปูนี่อนาคตพี่ปูนะคะจำหน้าไว้เลยเดี๋ยวต่อไปเปิดช่องเองแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็นผู้จัดการแล้วไปเปิดช่องเองขายเองนะคะ
아.
onsite service ค่ะ
โอเคสามลายสุดท้ายนะคะสามลายเท่านั้นนะคะ ที่จะเปิดให้นะ
สามลายเหลือสามลาย
สามลายเหลือสามลายเท่านั้นนะคะ ก่อนขึ้นห้างต้องรีบซื้อเพราะว่าราคายังถูกอยู่มากๆถ้าขึ้นห้างไม่ได้มีทางได้ราคานี้แล้วนะคะลายชินามอนน่ารักจริงๆชินามอนกดสั่งเลยนะคะชินามอนที่กามินถืออยู่น่ารักมากๆนะคะ
เป็นสตูดิโอแท้นะคะเพื่อน
ซาดิโอลิขสิทธิ์แท้นะคะ เจ้าเจ้าเดียวในประเทศไทยนะตอนนี้นะคะซาดิโอลิขสิทธิ์แท้นะคะ
ถูกมากมากกดติดตามซื้อเยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะทุกคน
ส่วนลดมาแล้วค่ะเพื่อนๆเหลือสามร้อยห้าสิบเก้านะคะซื้อเลยค่ะ
ส่วนลดมาแล้วกดเลยนะคะ
ให้แค่ห้าร้อยบาทสุดท้ายนะคะ
ห้าร้อยบาทสุดท้ายไม่ไม่กดเพิ่มอีกแล้วพี่ปูจะเอาเพิ่มแล้วเนี่ยอ่ะพูดมาจะเอาอีกไหมไม่เอาแล้วนะ
กูจะลงไลฟ์
จะลงแล้วใช่ไหมห้าร้อยสุดท้าย
หนึ่งกล่องเหลือสามร้อยห้าสิบเก้าตกกุลาเจ็ดสิบเอ็ดบาททุกคนนะนะ
เอ่อสีฟ้าชินนามอนหมดโกดังแล้วครับ
ว้า
아,
เออ cinnamon
아, 오케이. 나머지 두 개 남았죠? 저 두 개 남,
เหลืออีกสองลายสุดท้าย
아,
เหลือสอง
เหลือแบ็คแบ็คกับ
เหลือสองลาย
เอา
เคโล
르송라이, 르송 라이.
เอาให้หมดโกดังให้หมดเลย
그는 다 품절시 켜달라
ทั้งสองลายอ่ะ
예, 아, 아, 저 이거 품절 될, 될 때까지 안 자겠다
고.
อีกสองลายเอาให้หมด
고.
กามินบอกว่ากามินจะไม่นอนจนกว่าจะหมดโกดังทั้งหมด
เลย
โอ้
นะคะ
ทุกคน I I don't sleep. ทุกคน please ซื้อเยอะๆนะคะ I don't sleep. ทุกคน I every day every day live live. Tomorrow tomorrow you you and me
ไม่
you and me with.
ใจเย็น
แล้วประเด็นคือ
ใจเย็น
No no no.
เขาก็จะไม่ซื้อนะเขาจะให้อยู่นานๆเขาอยาก
ลาย ลายน่ารักมากเลยเพื่อน
ใจเย็น
ทุกคน อ่ะ
สองลายนี้
อ่ะ แบแบเฟมารู
สองลาย
and แคโรแคโร
อืม
หาลายก่อน
เหลือแค่สองลายนี้ เท่านั้น
You why every day eating? Working me.
You know you know เนี่ย because you อ่ะ because you come Thailand I eat เช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นก่อนเนี้ยมากูไม่กินเลยนะเว้ยอดข้าวนะเว้ย
อ่ เข้าใจเข้าใจ
ไม่มึงมีความสุขไง
เออ you know before you
You happy?
อ่า
เออ
อ่า
อ่า
มีความสุข
<laughs> โอเคโอเคโอเคชาลี
อ่า
you eating eating I'm working.
ชาลี ไปเช็ค
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ซื้ออย่าง
แคโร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 ตี and เบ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 มารู two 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 ไลน่ารักมากมาใส่สบายมากมากฉันชอบมาก
เอาให้หมดเอาให้หมด
ฉันชอบฉันชอบทุกคนอ๋อ
You know
아, 이거 이제 이제 선택할 폭이 좁아졌으니까 더 어, 더 생각 생각하지 말라고 한 번만 말해 주세요.
You know
ตอนนี้ตัวเลือกเหลือน้อยนะคะน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็เลือกเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะซื้อเลยค่ะ
ซื้อเยอะๆนะคะ
You know You know
ซื้อเยอะๆนะคะ
You know
I don't know, 찰리. <laughs> I don't know. 찰리, I'm working.
อันนี้อ่ะให้ดูเคโลโลห้าลายนะคะ
<laughs> 찰 리
นี่นะคะตอนนี้เลย
찰리 나랑 나 랑
การทำไมกล้องไหนไปไหนบ้างพี่การ
귀여 워.
อ่ะเคโลโล
ช่วยดูหน่อยค่ะ
캐로 캐로 캐로로.
เคโลห้า
เนี่ย
Why so
ลายค่ะ
cute? ทุกคน I don't sleep.
อันนี้เคโลเคโลเคโลนะคะ
I don't sleep. I don't sleep.
ช่วยหน่อยนะคะ อยากให้กามินได้พักผ่อนก็รีบๆซื้อเลยนะคะ
Wait, wait.
คิดซะว่าทำบุญเผื่อคนข้างๆด้วยจะได้กลับบ้าน
You know before you come Thailand อ่ะ
어.
I don't eat every day yeah
Why?
อ้าว you know ดิ
아우.
อ้าว <laughs> you know I before
โอเค ถ้าอยากได้ลายอยากได้สี่
ไงชาลี happy
you you know
ลายให้ซื้อเซ็ตรวมนะคะ
I don't know.
เอ่อ
เพื่อนๆถ้าอยากได้ลายอื่นให้ซื้อเซ็ตรวมนะคะ จะได้สี่สี่ลายนะคะ
ไอ้นี่ก็ you know อยู่นั่นแหละ เขาก็บอก I don't know อ่านี่นะคะ
아,
นี่นะคะเหลือแค่สองลาย
빼 빼 마루 캐로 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 티스 야야나카 ทุกคน
เหลือแค่สองลายนะคะ รีบซื้อนะ
Only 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 two only two only two.
อันนี้ทูนะอ่ะ
ได้จ้ะ
นี่
I want to finish. I want to finish. I want to sleep ทุกคน I I
I want to sleep.
아 이거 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 다 못 팔면 잠 잠 잠 안 잘 거예요.
เขาจะกามินบอกว่าจะไม่นอนจนกว่าจะขายหมดนะคะ
Last night last night
찰 리.
yeah last night we talk อืมรอบรอบบ้านภาษาคนเลยพูดไงว่ารอบรอบบ้าน
집 주변 에
อ่าชิปยูชอแน
주변에
ชุบยอแน last night อ่ะอ่าผู้คนอ่ะชอบมากเมื่อคืนอ่ะน่ารักน่ารัก
응. 첩, 첩, 첩.
วีน่ารักน่ารัก
Yes, yes, I know. Yesterday?
อ่า last night yeah
Yes, last yesterday, last night.
เออเออ last night yesterday
Yeah.
We walk walk talk talk
Yes, I know.
people.
Yes, live with live time.
Uh yeah and you dance you know I wake up ปวด
Yeah.
คอ
Yes, yes, you and me, B-boy.
อ่า you and me boy อ่ะ
Yeah, yeah.
you start b boy อ่ะ you know morning I ปวดคอปวดตัวไปทำงานกับปูอ่ะ
Yes, yes. 어, 뭐?
เออ ปวดตัวปวดคอหมด
목 나 무 아프 다고 몸 살
어? <laughs> 아니, 야, really?
เออ เออ
어, <laughs> 얼마나 격하게 썼으면.
เต้นแรงขนาดไหนอะคะพี่แน็ก
โอ้โห
ลองเต้นให้ดูหน่อยสิเมื่อคืนเต้น
เออ
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูยังทำงานอยู่พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานเช้ากันสามคนเลยใช่ไหม
ยังไงวะ
ใช่
สี่ค่ะ มีคน
สี่คน
สี่พี่เจมส์ด้วย
มีผัวมึงด้วยเออ โทษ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 เดี๋ยวกูตามไปนะเพื่อน
ได้ ได้ค่ะ
아, 아, 아.
เดี๋ยวเราจะไปไปทำอะไรกันไปกินกันเนาะพรุ่งนี้นะ
ซื้อและซื้ออ่ะซื้อแซนรวมได้ครบทุกลายได้ครบทุกลาย
อ่ะ เดี๋ยวเขาขายไปแล้วไงเดี๋ยวเขาไม่นอนนะ
세트 그 믹스 세트 사시면
아, 믹스 믹스 세트? 믹스. 근데 믹스는 남았어요?
네.
아, 아, 믹스.
그거만 모든 패턴을 가져가세요.
아, 믹스 how many how how much?
เหลือกี่เหลือไอราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่คะตะกร้ารวม
หกเก้าเก้าหรือหกสี่เก้าค่ะ ได้ตะกร้ารวมสี่ลายค่ะ
หกสี่เก้า
หกสิบเก้าบาท
นอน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 หกร้อยสี่สิบเก้า
หกร้อย
โอ้โหลดราคาครับ เดี๋ยวคนแล้วกด ใจเย็นๆ
ขอโทษค่ะอ่ะซื้อซื้อเซนรวมได้ครบทุกลายหกร้อยสี่สิบเก้าบาท
เออ
เกือบต้องใช้ต้องเกือบต้องทำงานใช้แล้วเนี่ย
โอ้ตกใจ โอ้
ไม่ไม่กัดกัดแก้ให้หน่อยได้แค่สองลาย
ได้นะคะ อ๋อหนึ่งหนึ่งเอ่อสองกล่องนะคะ ก็คือหกร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
ลายที่หมด
ได้ลายที่หมดไปสองลายใช่ไหม ก็คือเหลือแค่สองลายนี้
믹스 믹 스 믹스.
mix สองลายนี้นะคะ ก็คือ mix เอ่อลาย
อ๋อขอโทษทีมันมันหมดแล้ว
ลายแบดแบดนะคะ กับเคโรนะคะสองอันนี้นะคะสอง
ขอโทษทีนะคะมันหมด
มันหมดแล้วลายอื่นมันหมดแล้วจริงๆนะคะ มันเหลือแค่สองลายสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
이제 믹 스도 이 것도
아, really?
อืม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 
Oh my god. ทุกคน
กามินอยากไปนอนแล้วนะคะทุกคน
생각할 틈이 없습니다.
เนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะคะ ไม่ต้องคิดเลย
อืม
เร็ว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 ซื้อเยอะๆนะคะ
น่ารักน่ารัก มันคาวาอี้นะคะ
น่ารัก
น่ารักมากนะคะ
น่ารักน่ารัก
ไอ้แน็กมึงเลิกกินแล้วไปขายดิเอ้า ไปขาย
กบเคโล
เออ
ตัวไม่พัง
เคยฟังเรื่องกบเคโลสมัยเด็กๆไหมเขาเล่าเรื่องกัน
ผีเคโล
เออ
กูเนี่ยตัวเล่าเลยมันกูจำไม่ได้กูอายเขาอย่างเลยมึงเล่ามึงเล่ามึงเล่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมึงจะได้รู้ว่ามัน
มึงเล่ามึงเล่า มึงเล่ากูก็จำไม่ได้ กูจำไม่ได้
มึงว่ามันเล่าตอนโตมันดูไร้สาระปะ
แต่ตอนเด็กๆตื่นเต้นละ
แม่งผีเคโล
ผีเคโล
กลายเป็นเคโลกูขำกากเลย
เคโลหกร้อยบ้านนะครับ
ฮะ
หกร้อยบ้านนะครับเคโลเนี่ยอันดับ
อุ้ย
ขายดี
ว้าว
แสดงว่ายังยังมีอยู่ใช่ไหม
ไม่แสดงว่ากูยังมีงานต่อไปได้อยู่
ไม่ชินามอนไม่มีครับมีแต่เคโล
อืม
เขาชอบเคโลเขาไม่ได้ชอบมึง
อ้าวเออ กบเคโล ตัวนี้ถึงจะเหลาดินสอไม่ได้
อืม
กูพูดอะไรของกูวะ
พูดไปพูดไปพูดไปเพื่อนพูดไปเพื่อนพูดไปเพื่อน
เรามีตากล้อง
เรามีตากล้องจับจับกล้องให้อยู่
เฮ้ยยูต้องถ่ายผมหล่อตลอดเวลานะเข้าใจปะ
니?
แปลเลยแปลหน่อย
좀 잘생기게 잘 찍어달라 고.
เออเออ 아, 아,그건 걱정.
อันนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ
<laughs> 항상 잘생겼 어.
หล่อเสมออยู่แล้ว
오 ย
ตีกูไม่ถีบกูให้ติดกล้องเลย
ใช่
ตบเคโลเหลือกี่ตะกร้าตอนนี้
ตอนนี้ ติดดิ ทำไมตก
เนาะ
ตอนนี้ออกไปเจ็ดร้อยตะกร้าแล้วนะคะ
ขอบพระคุณสำหรับเจ็ดร้อยตะกร้าผมมาผมสายขอบคุณวันนี้ผมดีใจมากต้องบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนพวกเรานะครับผมแล้วก็พอเพื่อนๆตังค์หมดปุ๊บน้ำปลาร้าเราไม่มีคนซื้อ
かわいい。
ใกล้แล้ว
น้ำปลาร้ามาเมื่อไหร่น้ำปลาร้ามาเมื่อไหร่พูดไปดิ
ใกล้ละใกล้ใกล้ ใกล้กล้องแล้ว
น้ำปลาร้ามาเมื่อไหร่
ใกล้สงกรานต์
มันมันใช้ชื่อยากกูเนี่ยเปลี่ยนมาร้อยชื่อแล้วไม่ผ่านสักทีเว้ย
อ่ะมา
จนกูต้องให้คนอื่นคิดละ
อ่ะมาอ่ะมาตั้งชื่อว่าอะไรไหนพูดมาดิ
เออ ปลาร้าตาเคโล <laughs> ไม่ใช่
ปลาแหละไม่ใช่
กูเนี่ยลองปลาร้าฮอลแลนด์น้ำปลาหล่อเพราะกูหน้าปลาหล่อเฮ้ย
เออ เออ น้ำปลาหลอกก็ไม่ได้
น้ำปลาหล่อไม่ผ่าน
อ้าวทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันว่ะ น้ำปลาหล่อหล่อปะเหรอ
เออ
จะเออทำไมมันไม่ผ่านโอ้โห
เอาขายเคโลต่อแล้วจะหมดแล้ว
อ่ะ เหลือคู่ไหนบ้าง
เหลือเนี่ยเหลือเคโลกับเหลือแบ๊ะแบ๊ะ
เหลือสองอันแค่นี้
เอาเป็นว่าผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยซื้อเมื่อกี้ละกันแค่นี้ผมก็สุขใจแล้วถือว่าเป็นอะไรที่มันมันก็ถุงเท้านี่ก็มันถือว่ามันไม่ได้ขายง่ายแต่ว่าหนึ่งอ่ะเรามาขายเนี่ยเพราะว่าของมันดีจริงแล้วผมได้ลองใช้เนี่ยคือแล้วมันมีการรับประกันที่แบบยาวนานมากหนึ่งปีการรับรองถุงเท้านี่มันเป็นอะไรที่หายากมากนะครับผม
จริงจริงจริง
เพื่อนๆแบบพี่ปูกับแน็กแล้วก็ทุกคนนะคัดแต่สินค้าที่แบบดีๆมา
แน่ใจไหมปู ปูต้องมีมาตรฐานเรื่องนี้นะเข้าใจเปล่าเออมีอะไรไปโทษโฟกัสต่อ
ปูเขาอยากขายเองอันเนี้ย
ถุงเท้าอันเนี้ย
ถุงเท้าอันเนี้ย
เปล่าอยากพูดให้ฟัง
마고야 브레빵.
กูจะทำไงดีวะเนี่ย
ไอ้แน็ก
คือเออต่อ อันเนี้ยเนื้อผ้าเนี่ยให้เพื่อนๆดูว่ามันดีจริงและพอเราตีเป็นราคาต่อคู่แล้วเนี่ยมันเหลือคู่เท่าไหร่เองนะโฟกัส
เจ็ดสิบกว่าบาท
ห้าหกสิบ
ห้าหกสิบบาทซึ่งสำหรับผมอะถุงเท้าทั่วไปที่
ห้าหก
อะไรวะ
ห้าหกสิบต้องซื้อกี่คู่
ต้องซื้อสี่กล่อง
เออ
เออ
ยี่สิบคู่
ถ้าซื้อแค่หนึ่งกล่องอ่ะ
เหลือ
อืม
มันตกคู่ละเจ็ดสิบกว่าบาท
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทสำหรับผมก็ยังโอเคสำหรับใครที่อยากมีถุงเท้าที่ใช้นานๆแล้วก็ไม่ขาดง่ายไม่ลุ่ยง่ายต้องอันนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเหมือนถ้าถุงเท้าเราไปซื้อทั่วไปข้างนอกเนี่ยมันก็สี่สิบบาทบางเฉียบเลยหรืออะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนชอบอะนะแต่ว่าตัวนี้มันทนจริงแล้วมันใช้ได้นานแล้วแบบคุณภาพมันอะ
ห้าคู่ จริงจริง
Yes.
ยืดหยุ่นมาก
ยืดจริงๆ
ยืดจริงขนาดผมแข็งแรงยังดึงให้ขาดยากเลย
ไซส์รองเท้าเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่
นุ่มเหนียว
อืม
นุ่มเหนียว
อืม
ทนทานไม่ขาดง่าย
มีตะกร้า
ใส่ไม่ได้มันหนึ่งจนจนดึงไม่ได้อะ
제가 이거 사고, 아예 사, 산 게 아니라 이거 테스트 하기 전에, 이거 방송하기 전에 어, 미리 이거 선물 받았었거든요. 근데 너무 귀여워서 그냥 친구들 왔을 때 다 나눠줬는데 후회하고 있어요.
อ่ะก็คือตอนตอนที่แรกที่เขาได้
แปลเหรอมึงแปลเหรอ
เอากูลืมกูนึกกูเป็นล่ามเออ
แล้วมึงเตรียมตัวแปลด้วยนะเมื่อกี้
อ่า
กามินบอกว่าตอนคือ ได้เราได้เอาได้ได้ของไปลองใช้ก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่จะไลฟ์แล้วทีเนี้ย พอเพื่อนๆมาก็แจกเพื่อนๆไปด้วยตอนนี้รู้สึกเสียดายไม่น่าแจกเพื่อนไปเลยค่ะ
โอ้
โรงงานให้มาพิเศษครับโรงงานให้มาพิเศษครับ
น้อง กัสน้องกัส
คือคุณเสียดายที่แจกเพื่อนไป
หนึ่งพันกล่องเท่านั้น
นู่น
โอ้พิเศษ
จะเอาไหนเอากลับไปให้หมด
กามินอันไหน 이게 그냥 갖고 가고 싶은 거 다 가져
ใช่ป่ะ
ก็คือไม่ต้องเลือกลาย
อืม เพราะมันไม่ใช่ของผม
มีทุกลายมีทุกลาย
왜냐면 찰리 거
ลายเดี่ยวที่หมดแล้วจะมีกล่องช้า
우리 우리 이거 다 팔 아야 돼요, 찰 리.
ถึงเซ็ตค้าก็คือค้าเท่านั้น
อ๋อ
คือก่อนอันนี้มันเป็นชุดแยกใช่ไหมพี่
นี่พี่แนคะต้องขายให้หมด
แล้วแล้ว
ทำมันมี
อืมสู้
เซ็ต
แต่ชุดมีหมด
แล้วคลาสเซ็ตนี่คือ
I don't sleep today
เท่าไหร่
ๆอย่า
today.
สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเอง
<laughs> ทุกคน
เอาห้าสิบมีห้าคู่ตกคู่ละห้าสิบบาท
เก็บตกก่อนลงอ๋อหมายถึงว่าห้า
หมายถึงคลาสลายแบบอย่างละลายอะไรเงี้ยเหรอ
ห้าคู่เนี่ยได้อย่างละลายเหรอ
ใช่ใช่
หมายถึงได้อย่างละลายอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างละลายอย่างละลาย
Hey and you um people say น้ำปลาร้า
อ๋อ เขาจะ
น้ำปลา
อ๋อก็เพื่อนเพื่อนเลือก
ตา
ตา
ได้
ชามิน
ชามิน
yes
เพื่อนเพื่อนคะ
ชามิน
yes
yes
น้ำปลาร้าตาชามิน
เออ wait put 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 say
yes อ่ะเขาไม่ฟังอะไรกูเลย
เออจะบอกว่ามี เซตอันนึงนะคะที่เขาเพิ่มเพิ่มมาเป็นเซตพิเศษนะคะ
พิเศษ
เป็นเซตคละลายนะคะ ก็คือมีอย่างละอันมีอย่างละลายนะคะ ในในเซตนะคะ มีห้าคู่แต่มีอย่างละลาย
คือเลือกเลือกไม่ได้นะ
เลือกไม่ได้เนอะว่ามันจะเป็นลายอะไรบ้างนะคะ มีแค่อย่างละลายเท่านั้นนะคะ แล้วก็
การเขาให้ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษ
ไอ้กัส
อ่ะ
ราคาพิเศษ
ไอ้กัส
เหลือ
สองร้อย
โทรศัพท์กูจอมีแค่นี้เถิบซ้ายตัวเข้ามาในเฟรมหน่อย
ก็บอกว่ามึงถ่ายแนวตั้งให้ถ่ายแนวนอนกูอ้วน
เออกูขอโทษขอโทษ
ราคาเหลือตอนนี้นะคะ ใช้คูปองเหลือแค่สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะคะ
หารเดี๋ยวพี่ปูหารห้าก่อน
อุ้ยไม่ถึงห้าสิบบาทเลยอะ
ราคาไม่ถึงห้าสิบบาทถ้าไม่เลือกลายนะคะ มันจะคละลายมาให้นะคะ
สี่สิบสี่บาท
กามิน
ตกคู่ละสี่สิบสี่บาทเท่านั้น
อันนี้ทางร้านให้เป็นแบบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบใช่มีจำกัด
그 리고 실
เป็นเซ็ตขอบคุณนะคะ ใครยังไม่ได้กดเหลือเซ็ตสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยเต็มมันขายหมดทุกเซ็ต
그리고 실제로 보 는 게 더 이쁘다 고 한 번 만 더 얘기해 주세요.
ถ้าเห็นของจริงจะสวยกว่ามากเลยนะคะ
แล้วใช่ไหม
กว่าที่เห็นในจอ
Yes, yes, yes.
บอกเขาว่าเหลือแค่เซ็ตสุดท้ายแล้วเป็นคละลาย
ไม่แต่ว่าผมอะอยากเอาเอาอันอื่นมาให้ดูด้วยที่ว่าใครที่ซื้อไปผมแบบที่เขาบอกจริงนะว่าถ้าเห็นแบบของจริงมันมันสวยเนื้อผ้ามันดีมันคือ
กลางไล
ถ้ามันถ้ามันดี
ของอยู่บนห้างอะ
มันมันไม่ได้บางๆนะมันจะแบบหนานุ่มอ่ะ
มันหนาแล้วมันไอ้แน็กมันก็แกะใหม่ทุกอันเลย
อ่า กูติดนิสัยแกะของรีวิวอ่ะเออกูขอโทษอืม
แกะทิ้งไปด้วยมึงยื่นให้เขาดูก่อนสิ
เออ เดี๋ยวมึงต้องมานั่งเก็บให้ครบด้วยนะ
ลายนี่นะ ลายนี่นะคะลายชินนามอนนะสวยมากๆจริงแต่เดี๋ยวไอ้เนี่ยเซตที่มันมีอยู่ในเนี้ยอะไร
เอากูจะติดไม้ให้มึง
ถู
โรงงานโรงงานบอกไม่ต้องเติมอะไร
หมดแล้ว
โรงงานบอกว่าอะไรนะ
ไม่ให้พี่เติมของแล้วครับ
มันไม่พอค่ะ
เลิกเติมเหอะเดี๋ยวเขาไม่ได้ของกันไม่ครบนะคะเลิกเติมได้แล้วเนาะเอาแค่เท่าที่มีเนาะอย่าขายเกินสต็อกนะคะโอเคไปทุกคน เหลือแค่อันสุดท้ายแล้วให้กามินพูดไปเลยค่ะ
กระไลสองร้อยห้าสิบมีฮักคู
เซ็นในกระดาษ
หมดแล้ว ฮะ
เซ็น
มันหมดแล้วพี่โอ้โซเอาแล้ว
พี่ กามินยังพูดไม่จบเลยหมดแล้ว
โซเอาแล้ว
그 러면 지 금
กามินเก่งมาก
เก่งมากมีเก่งมาก잠 깐만 그럼 지금
พูดไม่จบเลยหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะทุกคนหมดตะกร้าหมดแล้ว
เอาสอง
โซเอาแล้วนะคะไอเน่เข้ามา
เลิกขาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนี่ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะหมดตะกร้าเรียบร้อย
Okay, we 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 today go to sleep.
ย่า
Yeah, we together.
มึงจะไปป่ะ
<laughs>
ใครไปกับมึง
กัสเราต้องแกล้งเพื่อนเราต้องไปด้วย
ฮะ
เราต้องไปด้วย
เออมึงไม่ไปดูเหรอ
ฮะเอาเดี๋ยวดูได้เหรอ
ดูได้ดิ
เอาดูให้ก็ไปดิ
เออไปไปไปเดี๋ยวไปหมดทีมงานไปไปไปหมด
ไปดูด้วยกันไปนอนด้วยกัน
ทุกคนขอบคุณค่ะ
เคโลนะคะสามร้อยแปดสิบเก้าบาท
Thank you ขอบคุณค่ะทุกคน Thank you so much. Thank you.
กับแบ็คแบ็คไม่เอา
เอาแล้วเนี่ยใครเนี่ย
พอแล้วเนี่ยเต็มหมดแล้วพอแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนที่อุดหนุนนะคะขอบคุณแทนกามินด้วยเพราะกามินทำงานอยู่คนเดียวเราไร้สาระอีกแล้วนะคะ
เออแต่วันนี้กูได้เล่นสนุกโชว์ไปด้วยก่อนกลับ
อ้าวทีนึงขออีกทีนึง
ให้ให้สามคนสามคนอยู่
เออเดี๋ยวขออนุญาตยังยังไม่ให้ลูกค้าที่เช็คเป็นในตะกร้าให้จ่ายเงินก่อนนะคะ ก่อนที่จะนี้เดี๋ยวจะให้แน็กโชว์หนึ่งเพลง
ระหว่างรอเขา
เขายังไม่ได้จ่ายตังค์กัน
กดในตะกาช่วยจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
กามินกามิน
อะไรอ่ะ
ให้กามินพูด
กามินเซ กามินเซ
อ๋อ
กดที่ตะกร้าใจตังด้วยนะคะถึงมากมา
เขาพูดน่ารักไง
ก
ทำไมกูพูดแล้วมันเป็นไร
ซื้อเลยนะคะ
ขอพูดบ้างหน่อย
รีบจ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะคะ
อ่ะอ่ะ
กดในตะกาช่วยจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่น่ารักเลยเอาใหม่ให้กามินพูดให้กามินพูด
ไม่เอาไม่เอา
กามินพูดเดี๋ยวน่ารักกว่าเยอะไม่เอาแน็กเงียบๆมา
กดที่ตะกร้าใจตังด้วยนะคะซื้อเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ Thank you
โฟกัสล่ะโฟกัสล่ะโฟกัสเร็ว
ทุกคนขอบคุณค่ะ
โฟกัสอย่าไปยอม
กดในตะกร้า
เขาทำแล้วนะมึง
ไหนๆเสียเวลาขนาดนี้แล้วมึงดูตัวตึงมั้ยล่ะ
อ่ะ
ตัวตึง
ไป
แล้วฝึกก่อนโปเดี๋ยวปูก็ต้องไปขายของแล้ว
มากดในตะกร้ามา
อ่า
จะจบแล้วยังไม่เลิก
เอาเลยปู
ถ้าไม่จ่ายตังค์ให้พี่ปูตามถึงบ้านนะบอกแค่นี้
เออ พอพอไป
ยังยังเลยตีแต่กาเลย
กัด
เดี๋ยวมีคนเล่นกล้องว่ะ
แม่งรถ
กูไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่อยู่มึงรู้แต่ก่อนไปเลย เออเจ๊ปูเนี่ยเออ ใช่มามาได้เวลาแข่งสนุกเกอร์กามิน you
เพื่อนรีบจ่ายเงินนะคะเดี๋ยวจะลงไลน์
me
Yeah.
แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ส่วนลดนะคะ
Hey
ใช่ราคามันเด้งขึ้น
today we fight um snooker
Yeah.
จริงเหรอ
มึงเป็นรอนนี่กูเป็นรอนสัน
อืม
รอนเละ กูขำอะไรของกูวะ เฮ้ยบอกเขาวันนี้แข่งสนุก
이제 스누커 대회하려고
อ่า
스누커?
yes snooker you know
그 처음에 치던 거 참가 막
뭐였죠? 아,
yes
아, 오케이.
Hey
เพื่อนบอกว่าเต้นก่อนลงไลฟ์ได้ไหม
อืม
ได้
อยากดูเต้น
ของหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
ขอผมเจ๊
ขอแทงสนุกแป๊บ
ผมกำลังจริงจังเรื่องสนุกเกอร์อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนเปิดลูกดำลูกอะไรเปิดผมตีให้ลูกกระจายพวกคุณจะได้เล่นง่ายๆก่อน
แดงก่อนแดงก่อน วิ่งเดาดำนี่จบเลยนะ
งอไม้มาจากไหนเนี่ย
ไม้หายาก
เอาไม้มาจากไหนเนี่ยอยู่ดีก็หยิบออกมาจากไหนหยิบไป
เอ้าหายากมึงมองเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น
เออ รุ่นนี้หายากฝนก่อน ฝากหน่อย
พกไม้มาด้วยเหรอ
เพื่อนๆสี่ร้อยบ้านที่ใส่เงินนะคะ
지금 닦은 거예요? <laughs> 아니 뭐 이렇게 이거 이거 하는 거.
ไปไปไปเล็งเล็ง
ราคามันจะเด้งขึ้นเลยนะคะ
โอ้โห ยาก
เฮ้ยยากไป กดไม่ดีพอโอ้โห โคตรแย่เลยไม่ ไม่ professional เลยทีมงานผม
เอาใหม่เอาใหม่ again again ไป
เอาไม้มา
เอาไม้ไป
เออฝนหน่อยฝนฝน เออ แม่เลย
กำลังเตรียมให้ครับได้แค่ร้อยร้อยกล่องสุดท้ายจบเคโลหนึ่งร้อยกล่อง ตัวนะครับ
อันเน่
เอาจริงนะ อันเต้นเต้นแต่ ตุ้งตุ้งตุ้งสวยเลย
สวยสวยสวย
โหแม่งเกือบแล้วอ่ะอ่ะไม้ไปที่ฝน
เป็นเพื่อน
ฝนด้วยอ่ะ
กล้องมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไม่รู้ไหมคะ ไม่รู้แหละเขาเล่น
เขาไว้
วางนิ้วไงนี้เหรอ นี่นะนี่นะ
ไม่รู้แหละเขาเล่นสนุกไป
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทีมงานเถอะ
เขาเล่นเขาเล่นสนุกไปพี่ปูไม่สนใจพี่ปูแอบมาขายก่อน
พูดเลยภาษาอังกฤษอ่ะ
เคโลอย่างเดียวร้อยบ้าน
ตอนนี้เหลือเคโลอย่างเดียวนะคะหนึ่งร้อยบ้านสุดท้ายแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปนะไปแล้วนะ
เหลือสามร้อยแปดสิบเก้าบาทเองนะคะเพื่อน
แป๊บ
โอ้
แป๊บมึงบอกผู้ญี่ปุ่นเจไปนะไปแล้วนะหนึ่งสองสาม
แล้วไม่ญี่ปุ่นตรงไหนเจแปน
ง่ายเลยเออกูว่าแพ้เยอรมันนี้วันนี้มาแล้วนะครับผม
เกาหลีจากเกาหลี
เอาไม้มา
เอาไม้
เออ เออที่ฝนอยู่กับคุณเออเหยียบตีนอีกแล้วฝนฝนนะแทงเลยอย่าก้มเยอะก้มเยอะไดโนเสาร์หลายรอบ
ๆให้ ให้ให้เขาเล่นกันไปนะคะเดี๋ยวพี่ปูแอบขายเอง
น่ากลัวมากไม่เอา
เพื่อนๆอย่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญพี่ปูนะคะ
เออ
แต่ขอแอบขายก่อน
โต๊ะสนุกอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยโต๊ะสนุกอยู่นี่นี่โต๊ะสนุกอยู่นี่
ไม่เขายิงเขายิงเขายิงแทงเข้าตา
โอ้โห
ลูกเขาลูกนะเป็นเป็นดูแล้ว
เน่ ขอโทษนะครับ
อ๋อแทงไม่เป็นต้องต้องใช้ อ่าแล้วจับจับไม้ไงครับจับไม้ยังไงจับไม้ยังไงครับ
เออเออเล็งเล็งเนี่ยลูก
ไม่คงไม่ขายแล้วเว้ยขอดูบ้างวะ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง music music วัน วัน music
เอาใหม่สอนใหม่สอนใหม่เมื่อกี้โต๊ะสนุกอันนี้เป็นโต๊ะสนุก
โต๊ะวางนี่เล็งเล็งเล็ง
อืม
หมุนหมุนหมุนแทงสนุกใหม่เอาใหม่ไม่ใช่มันไม่ใช่แทงสนุกเร็วเอาใหม่ไม่ยืดเกือบได้แทงแล้วเมื่อกี้แทง
อ่า
เร็วๆจอด
มันไม่เหนื่อยอะเพื่อน
เร็วๆยังไม่ได้ยิงต้องหนึ่งลูกเลย
Teach me up look
Then
เออตอนนี้คือเขาสอนมึงแล้วเหรอ
네.
เออเออเออ
โอ้โห จะแทงยังไงล่ะเนี่ย
เลิกแทงเหรอไป
ไปวันนี้ขอบคุณทุกคนขอขอหนึ่งเพลงนะนะไอ้ขอเพลงนี้
เพื่อนๆขอหนึ่งเพลง ใครยังไม่ได้จ่าย
ใครไม่จ่ายตังค์ก็ช่วยจ่ายตังค์ด้วยขอบคุณขอบคุณขอบใจทุกคนน่าจะมีคนจ่ายอยู่บ้างแหละก็ดีใจแล้วขอบขอบขอบพระคุณทุกๆคนมากวันนี้มีความสุขมากแล้วก็ตั้งใจทำงานมาก
ใช่
ส่วนมึงก็ตั้งใจมากอืมดีใจมาก
ดีใจดีใจ
ขอเพลงนี้เพลงเพลงน่ารักน่ารักอ่ะเจ๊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 เองอะเพลงอะไรวะ
อะไรวะ
เออจะมาเปรียบเทียบ เนี่ยเพลงนั้นน่ารักมาก
เลยอะเท้า
ท่าเต้นก่อนสงกรานต์เป็นท่าเต้นน้อยๆแต่โคตรน่ารัก
ไอ้เนี่ย
เอ๊ะ เมื่อกี้อ้าวไมค์กูหายไปไหนวะ
อยู่นี่
อ๋อไม่ไม่เอาละเออเจ๊ถือไมค์อยู่เดี๋ยวนี้ทาใครนะเสียงเข้า
หนึ่งพันหกร้อยบ้านจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
หนึ่งพันหกร้อยบ้านที่กดได้เล่นไปจ่ายตังค์ด้วยขอตัวเอา mini dance น่ารักน่ารักโชว์ เย้
지금 다 나, 나왔어요.
เอาแหวนคุณจะหมดแล้วดีกว่า พี่ปูวันนี้ปิดได้เลยเนาะ ขอบใจทุกคนมากๆแบ่งมันไปทั้งหมดแล้วนะเพื่อนมาขอบคุณทุกคนดีกว่านะ เต้นแดน
เพื่อนๆทำแบบหมดก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ thank you so thank you
ดีมากจริงนะใครไม่ลืมจ่ายตังค์ ของแม่ไม้มวยไทยเวลาแบบเอออันนี้เรียกว่าไหว้ไหว้ไหว้ขอเป็นเป็นการไหว้กามินบ้าง ไหว้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออเออเออ
กันกันเต้น
เออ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 
เฮ้ยโชว์บีบอย
บีบอยบีบอยบี
เฮ้ยไปไปไป
ไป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 หมุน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 ตีลังกาตีลังกา กามินมาตี
เฮ้ยได้ต่อได้ต่อได้ต่อไปกันเร็วกันเร็ว
หมดไปแล้ว